สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะนิดาอยู่ที่สวนคุณพ่อบุตรดาคุณแม่ลำไยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อย่างที่พี่ที่น้องเฮารู้จักกันเนาะว่าสวนคุณพ่อนี่เฮ็ดเกษตรผสมผสานเนาะ แต่ว่ายุค covid แบบนี้ นิดาจะพามาพูดคุยกับคุณพ่อนะคะว่าพ่อเฮ็ดเกษตรแบบใด แนวใดมีรายได้จากตรงใดเนาะที่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้นะคะ ตอนนี้นิดาก็อยู่ตรงหน้าฟาร์มเลยค่ะ ตรงหน้าสวนเนาะ เบิ่งบรรยากาศนะคะเฮ็ดแบบใดเราจั่งจะอยู่รอดเนาะ <laughs> นี่บรรยากาศสบายสบายเลยค่ะ ก่อนที่นิดาจะย่างเข้าไปหาพ่อเนาะนิดาจะพาพี่พาน้องเบิ่งรอบๆสวนของพ่อโอ้ร่มรื่นบักคักเลยค่ะมื้อนี้ก็ฟ้ามืดฟ้าครึ้มบรรยากาศแบบดีดีค่ะร่มรื่นย่างเข้ามานี่ก็คือ นี่กอกล้วยบักใหญ่ <laughs> ปลูกอิหยังซะแหน่พ่อเฮ็ดอิหยังซะแหน่นะคะ เพื่อจะได้เป็นแนวทางยุคแบบนี้เราก็ต้องพึ่งพาเจ้าของให้ได้มากที่สุดนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เดี๋ยวนิดาจะพาพูดคุยกับคุณพ่อนะ ค่ะเจ้าของสวนเรานะคะ คุณพ่อบุตรดาค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี <laughs> มาอีกแล้วนะคะมื้อนี้ค่ะเราจะให้พ่อพาเบิ่งสวนว่ายุคนี้เราเฮ็ดจั่งใดจั่งจะอยู่รอด ว่าพ่อเฮ็ดอิหยังซะแหน่จั่งซี้ค่ะ ปลูกอิหยังซะแหน่เนาะ
ช่วงนี้ดอกกระเจียวก็ถ้าเก่าก็ว่า ทุกปีนี่ขายดอกกระเจียวนี่ได้ปีละ30,000 40,000พุ่นเด้
อืม
บ่แม่นว่าได้ แต่ปีนี้มันแล้งคือแล้ง
ค่ะ ค่ะ
ดอกกระเจียวก็บ่ขึ้นดีปานใด
เปิด เปิดแปลงนี้เรามาเบิ่งแปลงดอกกระเจียวเนาะ
แต่ว่า บางอาทิตย์ก่อนนี่ก็ได้ขายอยู่
ค่ะ
ไอ้2,000
ค่ะ
ท่อนพันมันก็ท่อนละ10 บาท
ต้นพันธุ์ต้นละ10 บาท
ต้นมันต้นละ 10 บาทดอกก็คันเขาเก็บดอกขายก็ ดอกละบาท
ค่ะ โอ้ ดอกละบาทถือว่าโอเคอยู่เนาะค่ะพ่อเนาะ
ดอกละบาทดอกละบาท
อืม
แต่ว่าปีนี้มันแล้งนะแล้งแล้วบ่ได้ ผลผลิตปานใด
ค่ะ
ก็เลย
ได้ขายท่อนพันธุ์อยู่
ได้ขายท่อนพันธุ์
ก็ถือว่าเป็นรายได้อีกทางหนึ่งเนาะ
แม่นคือว่า
เพราะว่าช่วงนี้เราต้องเฮ็ดหลายหลายอย่างเสริมกันเนาะพ่อเนาะ
แม่นก็คืออยู่นาเนี่ยก็แบบ เฮ็ดแบบเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
บ่ได้ซื้อกับข้าวกับน้ำกินแล้วคันอยากกินปลาก็ลงหนองพุ่น
เนาะ อืม เออ ดีดีนะคะ
ลงหนองตึกแหตึก หยังนี่
นี่ค่ะ พอดีมาโซนทางนี้พอดี
กินปลา
กำลังพากันลงปลากันอยู่เนาะค่ะ
ตึกแห ไปกินแลงว่าซั่นแหล้ว
อืม ค่ะ จะสังเกตว่าอยู่ขอบขอบสระนี่คือพ่อจะปลูกกล้วยเต็มไปเบิดเลยเนาะ พู้นน่ะ
แม่น มีซุแนวละแบบ
ค่ะ เราก็ปลูกไปเรื่อยแม่นบ่ค่ะพ่อ
นี่ปลูกไปเรื่อยๆก็คือผักหวาน
อืมปลูกผักหวานได้พร้อม
ผักหวาน
ค่ะ
ผักหวานก็หลายต้นอยู่เป็น50ต้นเป็นแถวลงไปนี่
อืม ฝั่งทางนี้นะคะเป็นผักหวานค่ะ
มันเป็นแถวเป็น
พ่อจะปลูกผักหวานเป็นแถว
แถว ก็คิดว่าที่ ให้มันเป็นสวนป่าผักหวานผลละต่อไป
อื
พอมัน
ม
เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆ
ดี ค่ะดีดีเลยนะคะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
แล้วยามนี้เฮ็ดนาจั่งซี้พ่อก็แบบไถ ลงข้าวนำแม่นบ่ค่ะ
แม่ยามเฮ็ดนาเฮาก็เฮ็ดนา
ค่ะมัน
เฮ็ดสวนเฮาก็เฮ็ดสวนไป
ค่ะ มันจะได้แบบว่าจั่งซี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะแบบไอ้ เราหลาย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 อย่างเฮ็ดหลายหลายอย่างปลูกหลายหลายอย่างรายได้ก็จะเป็นแบบ หลาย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 ทางเข้ามา
หมากม่วงหมากม่วงไปสิละหมากม่วงอันนี้ สามฤดูบ่นี่
ค่ะ
สามฤดูเลย
พู้นน่ะบักม่วงก็มี
โอ้สามฤดู
<chuckles> นี่เนาะมาชมสวนนะคะฝั่งทางนี้ก็จะเป็นนี่บักม่วงดกดกค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
กล้วยกับกล้วยกล้วยหอมบุตรศรีอันนี้กล้วยหอมบุตรศรี
กล้วยนี่กล้วยก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ
กล้วยก็มีหลายพันธุ์ กล้วย
นี่
หอมทองกล้วยหอมบุตรศรีกล้วย
นี่ อืม
น้ำว้า
ค่ะ
เหลือกินก็ขาย
ค่ะ
เหลือกินก็ขายไป
ค่ะพู้นน่ะบักนาวนี่ดาเหลียวเห็นอั่นหมากสีดา <chuckles> หมากฝรั่งหมากสีดานะคะ
ที่ละ
มีถือว่ามีทุกอย่างเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
จากนี่ละ
อืมแบบนี้พ่อบ่ต้องห่อติค่ะบักสีดาแบบนี้
บ่ได้ห่อได้เนี่ยปล่อยธรรมชาติเลยแม่น
คือ ปล่อยธรรมชาติเลย
ก็คันห่อก็ดีกว่านี้อยู่
อืม ค่ะ นี่
ต้นปาล์มเนี่ยก็จักสิได้
ปลูกแซมในกล้วย
ผลยามใด2 ปีได้นี่
อืม ค่ะแต่ว่าก็ปลูกไว้
ปลูกไว้
อืม
หาต้น
ค่ะ นี่ปาล์มของฝั่งโซนทางนั้นก็จะเป็นแบบกระทกรก
นี่แหละจังเอาอันไม้ไผ่มาอันเฮ็ดห่านกระทกโลก
ค่ะ
ห่านเสารถนี่ ขึ้นเป็นกอขึ้นไปืเลยเนี่ย
อ ม
สามกอสี่กอ
ได้ นี่ค่ะ
ตัดงามตัดลำมาฝังเฮ็ดห่านมันซื่อ
อ๋อแล้วเราก็ได้ไผ่ไปพร้อมนำเลย
ได้ไผ่ไปพร้อมนี่
นี่ค่ะพ่อพี่น้องค่ะ หลักของพ่อก็คือแบบปลูกไปหลายๆอย่างปลูกแซมกัน
ปลูกหลายๆอย่างปลูก
อันนี้พ่อเฮ็ด ไอ้ ไม้เอาไม้ไผ่มาฝังก็คือปลูกไม้ไผ่ไปในตัวเลย
เป็นในตัว
นี่นะคะ
ปีนี้คือสิได้ผล ได้ประโยชน์ได้ผลประโยชน์
<chuckles> อืม
เพราะว่ามันเกิดนอแล้ว
ค่ะ
มันเกิดนอแล้วปีนี้ จังได้ก็ได้ผลประโยชน์
อื ม นี่พามาชมสวนของพ่อมีเกือบมีแทบทุกอย่าง
เนี่ยปีที่แล้วนี่เนี่ยปีที่แล้วเนี่ย เอามาฝังปีที่แล้วเป็นห่านปีที่แล้ว
ค่ะ อืม
เป็นนอขึ้นมาเลย
นี่
4-5 กอ
โอ้สุดยอดเลยนะคะหลักนี้ไอ้วิธีนี้พ่อแม่พี่น้องสามารถเอาไปเฮ็ดอยู่สวนอยู่นาเจ้าของได้นะคะ
เอาไปเฮ็ดอยู่นาเจ้าของเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปเสร็จแล้ว
แม่นค่ะแซมไปเลยมีทุกอย่างค่ะเป็นแบบความมั่งคั่งเป็นความอุดมสมบูรณ์
เฮ็ด
นี่
บ่คิดว่ามันสิเป็นหรอกแต่ว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปซื่อๆนะ
ค่ะ
คิดว่า แต่ว่าเจ้าของเป็นเกษตรได้แต่เหิง <laughs> บ่จักเลย
<laughs>
บ่จักว่าเจ้าของเป็นเกษตรคนมาเห็นก็ว่าป๊าด
ค่ะ
เจ้าคือเฮ็ดคักแต่พอเฮ็ดปลูกไปจังซี่ล่ะ
<chuckles> ค่ะ
ลำไย ก็ได้หลายต้นอยู่
อา
ลำไยก็ได้หลายต้นอยู่เป็นดอกเป็นผลละข้างบน
นี่ ค่ะเราก็ค่อยๆปลูกไปบ่แม่นว่าสิลงปืบเดียวแม่นบ่ค่ะพ่อ
แม่น แม่น
อืม ค่อยๆปลูกไปนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหลักๆนี่นิดาจะเห็นกล้วยพ่อจะปลูกกล้วยนำตลอดเลย
<coughs>
นี่มาโซนทางนี้ก็คือพ่อจะเอางัวมาไว้ฝั่งนี้นะคะแต่ว่าพ่อจะมี ฟาร์มงัวอีกหม้องหนึ่งอยู่
ฟาร์มงัวอยู่อีก หน้าหนึ่ง
อีกหน้าหนึ่ง
มีอยู่20 โต
อื
อยู่ก็ประมาณ
ม
18 19 โตนี่ล่ะ
ค่ะ
บาดนี้แม่ใด ที่มันใกล้จะคลอดก็เอามาทำคลอด
อืม
อย่างแม่นี่เอามาอาทิตย์ที่แล้วนี่
ค่ะ
มาทำคลอดให้
นี่
เลี้ยงก็เลี้ยงแบบบ่ได้ เลี้ยงแบบขุนดอก
ค่ะ พ่อ
เอาไปกินหญ้าเที่ยว
ค่ะเกี่ยวหญ้า
หญ้าไม้กินแหน่
ปลูกบ่ค่ะพ่อ หญ้าปลู
หญ้าปลูกอยู่
กนำ
ปลูกเนเปียปลูกหญ้าหวาน
ค่ะ
<coughs> แม่นี่ก็เอามา
เนี่ย
ร
รอคลอด
อทำคลอด
รอคลอดค่ะ
เอามาเมื่อวานคลอด
ใกล้แล้วเนาะพ่อเนาะนี่เนาะ
ใกล้แล้วแม่นี่ใกล้แล้ว บ่เกินอีกจัก 2-3 มื้อคือสิคลอดออกมา
อืม ค่ะ
มาทำคลอดแล้ว
คือตัวใดที่เราแบบดูแลต้องดูแลเป็นพิเศษพ่อก็จะย้าย
แม่น
มาโซนนี้
ให้มาไว้ต้นนี่
ค่ะ
หน่อมันหลายมันก็บ่หน่วยใหญ่ คนมาเอาก็ให้เอาออกไปหน่อมัน
อืมพู้นน่ะ
เอาแยกออกให้มันต้นสมบูรณ์
เวลามีกล้วยมีหน่อกล้วยจั่งซี้พ่อส่วนใหญ่พ่อเอาไปขายไสคะ
หน่อกล้วย
เทิง
เนาะไอ้
เทิงเครือกล้วยนำจั่งซี้ค่ะ
คนมารับคนมารับ
อืมมีคนมารับฮอดหน้าสวนฮอดหน้าฟาร์มเลย
มีคนมารับฮอดสวน แม่นเขาก็ขายหวีละ20 บาทหวีบ่ใหญ่ก็15 บาท
ค่ะ
อย่างนี้ล่ะ
นี่มี
ไปเฮ็ดเบิ่งนั่นล่ะเฮ็ดไปเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดซื่อๆ
เฮ็ดซื่อ <chuckles>
เฮ็ดไปซื่อๆนี่ล่ะก็ไก่ก็เลี้ยงไว้ถ้ากินไข่แหน่
ค่ะ
นี่ล่ะ
นี่เราก็มีไก่เลี้ยงไก่นำเลี้ยงไก่ไข่นำ
ค่อยให้ลูกให้หลานกินไข่
นี่ค่ะ มันเป็นความมั่งคั่งนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ย่างไปไสมีแต่ของกินเนาะ อืม นี่โซนทางนี้พ่อก็
ไข่
เลี้ยง
ไข่แล้ว
อ๋อ นี่เป็นไข่ พู้นค่ะ บ่อึดแต่แนวกินนะคะ ถ้าเข้ามาสวนคุณพ่อนี่เนาะ
เฮ็ดไว้ไปซั่นล่ะอยากให้ หมู่คนรุ่นใหม่เฮ็ดไปนำอยู่อยาก
ค่ะ เป็นหยังพ่อคือ มองมาถึงการเฮ็ดเกษตร การปลูกนู่นนี่นั่น แบบมาอยู่แบบนี้ค่ะ
มาอยู่ฮอดจุดนี้ว่าติ
ค่ะ
อยากเห็น พวกไอ้ พืชไร่พืชนานี่แหละอยากเห็นก็เลยปลูก
ค่ะ
เกิดปลูกกล้วยขึ้นมาก่อนขุดสระ
ค่ะ
ขุดสระนี่ก็หวังว่าหาเที่ยได้ ปล่อยปลากินปลาไปซื่อๆนี่ล่ะแต่ว่า
ค่ะ
บัดพอได้เฮ็ดแล้วก็คิดอยากเอาต้นไม้พวก ต้นผักหวานต้นบักลำไยต้นบักม่วงมาลงถิ่มไว้
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ผล
ค่ะ
ทางแต่ว่าเป็นจั่งใดหั้นเป็นมันเป็นคิดอยาก <chuckles> คือจั่งเลี้ยงงัวนั่นล่ะ
<chuckles> ค่ะ
คือเลี้ยงงัวคันเห็นงัวกินหญ้าก็ดีใจ
ค่ะ
คันเห็นต้นไม้ขึ้นมาก็ดีใจ
อืม มันมีความสุขพร้อมเนาะพ่อเนาะ
มันมีความสุขแม่นมันมีความสุขไปนะ
อืม ถ้าเราได้อยู่ได้เห็นแล้ว เห็นแบบสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเออ
ปลูกก็ปลูกปลูกไปเรื่อยๆปลูกหยังก็ตามปลูก
ค่ะ
พอแต่ได้ปลูก
ค่ะแล้วเรื่องรายได้นี่
ก็ดีใจ
ในยุคนี้นี่พ่อมีการจัดการแบบใดคะ
อืม
ได้แบบขายอิหยังซะแหน่ อิหยังซี้นะค่ะ
อ๋อแม่นๆก็ได้ขายพวกกล้วยพวก
อืม
นี่ล่ะผักพวกผักก็ได้ขายเด้ฮะ
ค่ะ
ปีที่แล้วได้ขายผักบักแตงโอ๊ยบักแตง
อืม
บักเขือแหมบักเขือก็ได้ขายบักพริกก็ได้ขาย
ค่ะ ค่ะ
ปีที่แล้วนี่
อืม มีวัวมีควายพร้อมแม่นบ่คะ
งัว
อืม นี่ก็จะเป็น
งัวนี่ถือว่าเป็นเศรษฐกิจดี
ค่ะ
ดีอยู่
ค่ะ
ปีที่แล้วนี่ บางเมษาที่ผ่านมาหรือมีนาว่าหั่นล่ะ
ค่ะ
พ่อได้เกือบ200,000แล้วเดะ
อืม
ขายงัว
ค่ะ
ได้ใช้หนี้ธ.ก.ส.บ่แม่นหยังดอก <laughs> ได้ใช้หนี้ธ.ก.ส.
ได้ใช้หนี้ธ.ก.ส. นะคะพ่อพี่น้องค่ะ ค่ะ อืม
นี่ล่ะก็ดีใจก็ว่าผลงานได้เฮ็ดได้
ค่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปนี้ เดี๋ยวถามพ่อเนาะว่า เออ อยากฝากอิหยังสู่คนรุ่นใหม่ที่แบบว่าอยากกลับมาเฮ็ดเกษตรจั่งซี้อะค่ะ แบบตอนช่วงนี้เจอวิกฤตเนาะ เออ บางคนก็ลาออกจากงานจั่งซี้ค่ะ เออ อยากคิด อยากกลับมาเฮ็ดเกษตร อืม
คิดดีใจว่าได้เฮ็ดเกษตร
ค่ะ
ดีใจว่าเฮ็ดแล้วผลผลิต มันเกินคุ้มอยู่เดะ
ค่ะ
ดีใจที่สุดคือการเลี้ยงงัวได้ผลตอบรับดีมากเลย
อืม ค่ะ
เลี้ยงงัวนี่
ค่ะ
ปีหนึ่งเราเลี้ยงงัวมันบ่แม่นว่าเลี้ยงตัวหนึ่งสองตัวเนาะ
ค่ะ
เพิ่นว่าคันเลี้ยงน้อยตัวตัวหนึ่งสองตัวขายก็เบิดซ้ำพะนะ
ค่ะ
คันเลี้ยงหลายตัวก็ขายลูกขายเต้ามันก็คือกันกับฝากธนาคาร
อื
เฒ่าพ่อใหญ่หนึ่งเว้าให้ฟัง
ม ค่ะ
คือกันกับฝากธนาคารพะนะ
แม่นค่ะ
ขายลูกก็ยังแม่ขายแม่ก็ยังลูกอยู่
อืม
ก็เลยได้สะสมไปมาก็เลยได้ซ้ำฝากธนาคารก็เลยได้ใช้หนี้ ธ.ก.ส.
อืม <chuckles>
<laughs> แต่ก็เลยอยากฝากคนรุ่นใหม่
ค่ะ
คันผู้ใดทำงานหรือลาออกจากงานหรือว่าบ่มีแนวเฮ็ดก็อยากให้เฮ็ดเกษตรนี่ล่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ เมื่อยล้าก็กลับมาบ้านเราเนาะพ่อเนาะ
ดี เมื่ อยก็เซามีแรงเฮ็ดเกษตรนี่ก็ดีอยู่เมื่อยล้าก็เซามีแรงนอนพักผ่อนก็บ่มีผู้ใดว่าเรา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ บ่ต้องมีนาย
บ่ต้องมี
มาบังคับ
ผู้ใดมาบังคับเรา
แม่นค่ะ
นี่อยู่สองคนตากับยายนี่เฮ็ดอยู่สองคนนี่ก็บ่เขี่ยวบ่ขอดกันผู้ใดอยากปลูกหยังก็ปลูกยายอยากปลูกต้นบักม่วงต้นปลูกต้นบักลำไยปลูกผักหวานเลาก็ปลูกของเลา
<chuckles> ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ผู้พ่อนี่ก็เฮ็ดไปคันว่าหญ้างัวมีกินก็ไปเอาหญ้าให้งัว
ค่ะ
เฮ็ดหัวอาหารเอาเองผลิต
ค่ะ โอ
ปรุงหัวอาหารเอาเอง
้ ค่ะ ดีๆเลย
ให้งัวกิน
ดีๆ เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
คุ้มอยู่คุ้มอยู่คุ้มอยู่เลี้ยงงัวคุ้มถือว่าพอใจมากเลย
ค่ะ
เลี้ยงงัวกับควายเดี๋ยวนี้รวมแล้วก็มีอยู่ประมาณจัก20ตัวทั้งงัวทั้งควาย
โอ้ 20 ตอน <chuckles> ค่ะ
20ตัวบัดนี้บ่แม่นว่า ปีนี้ก็สิได้ลูกออกมาอยู่ดอกจัก5ตัว
อืม
ปีนี้
นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ของการเฮ็ดเกษตรเรานะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่กำลังท้อก็เป็นกำลังใจให้ซุผู้ซุคนนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็อย่าลืมเอาไป
ครับ
กลับไปเฮ็ดอยู่สวนเจ้าของ อยู่ฟาร์มเจ้าของนะคะเพื่อเป็นแนวทางได้บ่น้อยก็หลายเนาะพ่อเนาะ
ครับ แม่น
ค่ะ มื้อนี้นิดากับพ่อบุดานะคะ ก็จะขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ